พาแวะเยี่ยม พี่โดนอะไร ควันดำเหรอ พี่มาคันไหนอ่ะ ให้พี่จอดเหรอ จอดทำไมอ่ะ ควันดำพยายามจอด น่าจะวอบอกแล้วแหละ
ไม่ได้ตรวจควันดำเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้ตรวจควันดำ
ตรวจควันดำ
ไม่ตรวจควันดำมันก็มีอุปกรณ์
แล้วไหนอุปกรณ์อ่ะไม่มีเหรอ
นี่เมื่อกี้ผมก็โดน
อ๋อไม่มีที่ไปเลย ด่านควันดำ ด่านควันดำแต่ไม่เห็นอุปกรณ์ควันดำน่าแปลก ไหนอุปกรณ์ควันดำอยู่ตรงไหน ด่านควันดำแต่ไม่มีอุปกรณ์ควันดำไม่เอาไปวัดเขา
พี่ไม่มีอุปกรณ์ควันดำได้ไงเนี่ยครับเนี่ย
ไม่ต้อง
พี่ นี่
สิผม
เชิญ
เนี่ยเขาบอกว่าไม่มีไม่ได้ตรวจเขาแต่เรียกเขาไม่ได้ตรวจควันดำเขาแต่เรียกเขา
ใครไม่ได้ตรวจครับพี่
ไม่ได้ตรวจควันดำเขาแต่เรียกเขาคืออะไร
ไม่ได้เรียกเขาเรียกมาตรวจครับพี่พอเรียกตรวจเสร็จแล้วก็นี่อยู่ถ้าไม่ผ่านก็ให้ไป
โอ้ ไหนไล่ไปไหนเอ้า
ไหนอ่ะ
โอ้โหไล่ไปเร็วจังเลยอ่ะ
เขาเรียกมาตรวจแล้วไม่มีตรวจไม่ดำไม่ดังเราก็ปล่อยไป
เฮ้ยผมขี่ผ่านมาไม่มีใครเอาไปตรวจสักคนแต่รถจอดเต็มเลย
เอ้าทำไมไม่มีผ่านพี่ไม่ได้เห็นตรงนี้
ตรวจให้ผมดูหน่อยถ้างั้นตรวจเลย
โอเคเดี๋ยวเรียกเข้ามาเดี๋ยวตรวจให้ดูครับผม
ตรวจเลย ที่ยืนอยู่เยอะแยะจับอะไรผมถามหน่อย
ครับผมนะ
ยืนอยู่เยอะแยะเมื่อกี้จับอะไร
นี่ต้องดูด้วยครับผมปฏิบัติหน้าที่
ไม่ยืนอยู่เยอะแยะเมื่อกี้จับอะไร
ตรวจวัดควันดำครับผม
มาคนดำ
ครับผม
สวัสดีครับผู้กอง เมื่อกี้เรียกจับเยอะๆข้อหาอะไรมาคุยกับผมหน่อยตรงนี้หน่อย เชิญครับผู้กองเชิญครับ
คุณเป็นใครมาอย่างไหนครับขอแสดงตัวก่อนครับผมท่านเป็นใคร
อันนี้ผู้กอง ผมแจ็คแซ่หลอครับ
โอเคแสดงตัวเชิญนั่งครับผม
ครับผู้กองจักริด
ครับผม
เป็นของบกจร
ใช่ครับผม
ด่านตรงนี้เป็นด่านตรวจควันดำ
แสดงตัวมานั่น ใช่ครับผม
ที่นั่งอยู่เยอะๆเมื่อกี้ผู้กองจับข้อหาอะไรบ้างครับ
เป็นข้อหา ควันดำครับผมที่ใช้เขียน
ควันดำ เมื่อกี้มีประชาชนบอกผมว่าไม่มีการตรวจควันดำแต่เรียกเข้ามา
ไปสั่งควันดำ
ผมเลยสงสัยว่ามีการจับข้อหาควันดำจริงไหมผมขอดู
มีข้อครับผมนี่ครับผม
ได้ไหมครับผู้กอง
เขียนไปแล้วครับผม
ขอดูล่าสุดดิขอดูล่าสุดดิ
นี่ไงก็ที่เขียนล่าสุดนี่แหละครับแจ้งครับผม
อันนี้ใบอะไรอันนี้ใบอะไร
ไปสั่งควันดำครับผมรถใหญ่กับรถเล็กครับรถจราจรกับรถกระบะครับ
อ๋อ แล้วเมื่อกี้ตำรวจที่นั่งตรงนี้เขาทำอะไร
ก็เป็นการตรวจดูว่าเอกสารการบางทีมาในรถบางทีก็จะมีบุคคลที่สงสัยว่า เป็นบุคคลที่เดินทางเข้ามาผิดกฎหมายอาจจะเป็นบุคคลต่างด้าวด้วยซึ่งเป็นเหตุซึ่งหน้าบางทีเราต้องตรวจดูครับผม
อ๋อ
ถ้าเอกสารครบถูกต้องเราก็ปล่อยไปครับผม
ครับ
บางที ถ้าผิดเราก็ดำเนินการจับกุมดำเนินการส่งไปยังโรงพักครับผม
อ๋อ
ถ้ามีคุณบอกว่าช่วงนี้ช่วงเทศกาลมันจะมีการลักลอบหลบเข้ามาเยอะ
ครับ
เป็นนโยบายบางครั้งเราตรวจเจอสงสัยเราก็จะตรวจไปด้วยครับผม
อ๋อพี่
โอเคนะ
เมื่อกี้เนี่ย ที่ผมขี่ผ่านมาเนี่ยผมสังเกตว่ามีบางคันไม่ได้ตรวจควันดำแต่เรียกเข้ามา
ว่า ก็ต้องดูครับผมต้องตรวจดูเป็นเหตุต้องสงสัย
สรุปก็คือด่านบูรณาการว่างั้นเถอะก็คือ
ใช่ครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเหตุ
ตำรวจ ไม่อนุญาตนะ
ไม่อนุญาตคุณผมก็อนุญาตคุณนะเอาถ้าคุณไม่ถ่ายคุณผมก็ไม่อนุญาตเหมือนกัน
เดี๋ยวใครอนุญาตครับ ใครอนุญาตครับพี่
เอางี้ผู้กอง
ผมก็จะเก็บเป็นหลักฐานของผม
โอเคใครอนุญาตครับเนี่ย
อ้าวอันนี้ผมก็ไม่อนุญาตครับผม
พี่ชื่ออะไร ไม่ได้พี่ชื่ออะไร
เดี๋ยวพี่โอเคพี่ใครอนุญาตใครไม่อนุญาต
อ้าวโอเคได้ งั้นผมก็ไม่อนุญาตให้คุณถ่ายเหมือนกันครับผม
โอเค
ดูนี่นะครับ
อ้าวโอเค
อันนี้คำพิพากษานะครับ
เอางี้ผู้กอง
ก็พิพากษาโอเคถ้าคุณไม่อนุญาตผมบันทึกไว้เก็บเป็นหลักฐานผมก็ไม่อนุญาตให้คุณถ่ายผม
ครับพี่
อันนี้
นะแจ็คนะ
ผู้กองจักริด
ครับผมแจ็คครับ
ชัยพันธ์
ใช่ครับแจ็ค
อันนี้
ครับ
เบื้องต้นนะครับศาลชั้นต้นนะครับ
ครับผมศาลก็พิพากษาครับ
ตำรวจท่านนี้ขอดูรหัสหมวกหน่อย
ผมก็ต้องการเก็บไว้เป็นหลักฐานของผมด้วยกันครับ
4642
อะไรทำไม
4642 เป็นของบกจร
เมื่อแจ็คต้องการจะเก็บภาพพวกผมผมก็ต้องเก็บภาพพวกผมไว้เพื่อเป็นหลักฐานเหมือนกันครับแจ็คว่าถ้ามีการอะไรผิดพลาดขึ้นมานะแจ็คนะ
ครับ ไม่เป็นไรผู้กองนะ
โอเคแจ็คครับผม
ผู้กองจักริด
ใช่ครับผมแจ็ค
พร้อมกับพวกทั้งหมด6นายนะครับผู้กองจักริดกับพวกทั้งหมด6นายเป็นของบกจร เรื่องนี้
ก็แล้วไงต่อแจ็คแล้วไงต่อครับ
เดี๋ยว ผู้กองกรุณาอ่านเอกสารนิดนึง
เดี๋ยวค่อยอ่าน
เดี๋ยว
คุยกับแจ็คก่อน
เอกสารเหล่านี้จะมาถึงผู้กองทีหลัง
แจ็คก่อน
ผมไม่คุยกับผู้กองแล้ว
ทำไมอ่ะ
6เดี๋ยวขอดูรหัสหมวกนิดนึงใน4642ผมขออนุญาตให้ท่าน แสดงตน ตามประมวลจริยธรรมและจรรยาบรรณตำรวจ ขอให้ท่านแสดงตนนิดนึงครับ เป็นใบไปแล้ว ขออนุญาตนะครับเพราะว่า
ไงแจ็คมันเป็นยังไง
ไม่เป็นยังไงแล้วครับ รถตำรวจไม่มีทะเบียนแต่มาใช้ได้
ต้องมีการสมมติ
รถตำรวจไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนแต่เอามาใช้ได้ ประชาชนใช้ไม่ได้ นะครับ ในเมื่อการพูดคุยมันคุยไม่รู้เรื่องเราก็ไม่ต้องคุยนะครับไม่ต้องคุย อันนี้เป็นรถที่เอามาปฏิบัติหน้าที่ เป็นรถละเว้นตาโล่ แต่อันนี้เราเอามา เก็บหลักฐานว่าใช้รถคันไหนมาปฏิบัติหน้าที่บ้าง อันนี้นะ ส่วนเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะดำเนินการทีหลังนะครับ ผมเดินอยู่บนฟุตบาทนะ โอ้ตำรวจหลายนายอยู่หลายนายอยู่ รถคันนี้จอดบนฟุตบาทนะ ทะเบียนนี้นะครับ จอดบนฟุตบาทผู้กองรถคันนี้รถใครรถคันนี้รถใคร
ไม่ทราบครับผมยังไม่ทราบครับ
อันนี้เหตุซึ่งหน้าผมขอร้องผู้กองจับกุมได้ไหม ผู้กองครับขอร้องให้จับกุมฟอร์จูเนอร์คันนี้ได้ไหมไม่ ผู้กองขอให้ออกใบสั่งคันนี้ได้ไหมครับ
บอกว่า
ฟอร์จูเนอร์จอดบนฟุตบาทหน้าอยู่หน้าท่านเลย จับได้ไหมไม่ได้นะโอเคนะฟอร์จูเนอร์คันนี้ จอดอยู่บนฟุตบาทต่อหน้าตำรวจ หน้าด่านเลย นี่ ตำรวจยืนอยู่ ฟอร์จูเนอร์อยู่หน้าฟุตบาทบนฟุตบาทเลย นะ แต่ตำรวจไม่สามารถจับได้ บนฟุตบาท รถชาวบ้านเขาจอดบนถนน แต่รถคันนี้จอดบนฟุตบาทมันคืออะไร มันคืออะไร เดี๋ยวจะไปเช็คประวัติรถคันนี้นะครับ778เอาสีพรบครบ แต่รถคันนี้จอดบนฟุตบาท นี่ ร้องขอให้ตำรวจจับไม่มีใครจับ จอดบนฟุตบาทกีดขวางทางจราจรกีดขวางทางเดินเห็นไหม ร้องขอให้ผู้กองออกใบสั่งจับ ไม่จับ นี่ว่าตำรวจ ก็ เลือกปฏิบัติหรือไม่ แต่มีอุปกรณ์เกี่ยวกับ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ในรถคันนี้ ดูทะเบียนชัดๆอีกครั้งนึงเดี๋ยวจะหาว่าผมโกงทะเบียนเขาอีก นี่นะ จอดกินฟุตบาทไปทั้งเลนทั้งฟุตบาทเลย ผมร้องขอให้ ผู้กองท่านนี้ ตำรวจท่านนี้ และผู้กองผู้ควบคุมด่าน ให้ทำการจับ ฟอร์จูเนอร์คันนี้ จอดบนฟุตบาท เอ๊ะ ทั้งหมด1 2 3 4 5ทั้งหมด6นายนะครับ กองครับ ไอ้ฟอร์จูเนอร์รถใครผู้กอง
ไม่ทราบครับแจ็คครับไม่ทราบ
ไม่ทราบนะเดี๋ยวผมเช็คทีหลังได้ผู้กองไม่เป็นไรครับ
ครับผมไม่ทราบครับ
แต่มันมีอุปกรณ์อะไรข้างในไม่รู้ผู้กอง นะ เวลาเราถามก็ไม่ทราบอย่างนี้แหละครับ
ครับผม
ต่อหน้าตำรวจแท้ๆนะ ต่อหน้าตำรวจตั้งด่านแท้ๆแต่ไม่ทราบว่ารถใครมาจอดบนฟุตบาท สุดยอดไหม นี่แหละครับนี่คือการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งเป็นระดับผู้กองรหัส 4747 รถมอเตอร์ไซค์ที่นำมาใช้ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนอีกต่างหาก โอ้โหตำรวจไทยสุดยอดมาก ตำรวจไทยสุดยอดมากเห็นไหมครับ เอามอเตอร์ไซค์มาจอดบนฟุตบาท แล้วเมื่อกี้ประชาชนเขาบอกว่าเครื่องเนี้ย เขาโดนเรียกเข้ามานะครับเขาโดนเรียกเข้ามา แต่ไม่ได้ใช้เครื่องตรวจควันดำกับเขา แต่เรียกคนเข้ามาเต็มเลยเมื่อกี้เห็นไหม จนแทบไม่มีที่นั่ง เรียกคนเข้ามาตรงนี้จนแทบไม่มีที่นั่ง พวกเราจากเกตชัยพันธ์ เบอร์ผู้บังคับการ 092 248 8223
โทรไปแล้วไม่มีคนรับสิ
เบอร์ผู้บังคับการเหรอ
092โทรไปแล้วไม่มีคนรับครับ
อ้าว ผู้กอง
ว่าไงแจ็คว่าไงครับ
ทำไมเบอร์ผู้บังคับการโทรไปแล้วไม่ติดอ่ะ
ไม่ทราบครับผม
โอ้ยผู้กองก็ตอบ
ผมก็ไม่ทราบปลายทางนะว่ามันเขา
เป็นแต่อย่างเดียวนะว่าไม่ทราบ
ก็เขาให้มาอย่างนั้นเลยแจ็คให้ผมทำไงเขาก็ให้เบอร์อย่างนั้นผมไม่ใช่สามารถ
เอางี้ ผมถามผู้กองตรงๆเลย
ผมไม่ได้กำหนดเองนะเบอร์โทร
มอเตอร์ไซคันนี้ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนผู้กองให้ลูกน้องมาใช้ได้ยังไง
ผมก็ไม่ทราบผมจะเห็นเหมือนกันนี่แหละแจ็ค
เอาไม่ทราบอีกแล้วตายแล้ว
ผมจะเห็นเหมือนกันนี่แหละครับ
ไปพี่แจ๊คไปดูวิธีการตรวจดีกว่าพี่นี่มันไม่มีเครื่องตรวจแล้วมาตรวจยังไงเนี่ย
ไม่มีเมื่อกี้เขายังบอกเลยว่าเขาไม่ได้ใช้เครื่องตรวจแต่มีการตรวจเนี่ยเครื่องตรวจตั้งอยู่เนี่ย ไปยืนโดยไม่มีเครื่องตรวจเห็นไหม เครื่องตรวจตั้งจะโดยเนี่ยแต่ไม่มีการตรวจ คนประชาชนเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ตรวจไม่ใช่เครื่องตรวจกับผมนะพี่แต่เขาเรียกผมเข้ามาน่ะเห็นไหม ดูเนี่ยดู แต่ผู้กองจะตอบว่าไม่ทราบไม่ทราบอย่างเดียวไม่ได้ผู้กอง ถ้างั้นผมขอร้องผู้กองให้ออกใบสั่งให้ได้ไหมครับ ผู้กองครับ
ว่าไงครับเชิญนั่ง
ผมขอร้องให้ผู้กองออกใบสั่งให้ผมได้ไหม
นี่แจ้งมานี่มานี่มาแจ้งมายังไง
นี่มาออกใบสั่งฟอร์จูเนอร์ให้ผมหน่อย
ผมมีหน้าที่ออกใบสั่งตามข้อกำหนดคือข้อหาควันดำนะครับใบสั่งผมจะออกข้อหาควันดำ
ไม่พี่แจ๊ค
ข้อหาควันดำเมื่อกี้ผู้กองยังบอกเลยว่าเจอข้อหาอะไรก็จับได้
ให้ผู้กองทำงานแต่ผู้กองครับ
มันต้องบันทึกจับกุมครับแจ๊คนะ
โอ้ยออกใบสั่งผู้กองมันเป็นพรบจราจร
มันต้องจับกุมบันทึกจับกุมไปข้อหา
โอ้ยนี่จอดรถบนฟุตบาทเนี่ย
ก็ฟังผมมากคุณแจ๊ค
จอดรถบนฟุตบาท
คุณก็
มันจะจับกุมได้ยังไง
คุณก็ฟังผมบ้างสิครับคุณไม่ใช่เอาแต่ของคุณ
อ้าว ผู้กองว่ามาผู้กองว่ามา
แจ็ค
ผู้กองว่ามา
การออกใบสั่งผมก็จะออกใบสั่งเฉพาะคนดำและนอกจากเหนือไปจากนั้นก็ต้องบันทึกจับกุมในกรณีเจอเจ้าตัวคนกระทำผิดนะครับแจ็คนะโอเคนะ
เดี๋ยวพี่แจ๊ค ผมขออนุญาตก่อนนะพี่ เดี๋ยวพี่แจ๊คผมขออนุญาต
การออกใบสั่งจราจรถ้าไม่เจอเจ้าของรถให้เอาใบสั่งห้อยไปได้ผู้กอง
พี่แจ๊คผม ขอเรื่องของผมก่อนนะพี่แจ๊ค
เอามาเหมาเชิญเลยครับ
ผมนี่นะผมประชาชนนะอยากตรวจบัตรผมก็ได้
ได้เอาได้
ผมขอทราบชื่อ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อยนะ
เจ้าพนักงานตำรวจ คนสูงๆคนนี้ครับที่ใส่หมวกพี่
นั่นแหละครับผมไปขอดูก็ได้ครับไปขอทราบก็ได้นะครับผมจะทำบันทึก
ไม่ผู้กองบอกเลย
คุณเอารหัสไปแล้วไปขอเลยที่บกจรครับผม
ไม่ผมต้องขอตรงนี้ครับ
ผู้กองอย่าพูดอย่างนั้นสิ
ตามระเบียบครับผมเขาให้
ไม่ใช่
ไม่มี
ดำเนิน
ตาม
ระเบียบ
การ
ระเบียบ
ไม่มีระเบียบผู้กองอย่ามาพูด
ไปขอที่ผู้บังคับ
ตามประมวล
อย่างนั้น
บัญชา
จริยธรรมนะครับตามประมวลจริยธรรมนะครับ
ครับผม ครับผม
ผมร้องขอให้ ทราบชื่อคนนี้เพราะเป็นการละเมิดผม
เพื่อ แล้วเมื่อยังไงครับผม
ใช่
เขามาถ่ายผมครับ
แล้ว
ผมไม่ได้รับอนุญาต
ตอนที่คุณมาถ่ายผมเลยคุณขออนุญาตผมหรือยังครับเหมา
ผมถ่ายคุณไหมผมถ่ายคุณไหม
ไม่รู้แต่แจ็คแต่ขออนุญาตผมหรือยัง
ก็ไม่ใช่นี่คนนี้ไม่เกี่ยวครับ
เมื่อคุณจะมาถ่ายผมผมก็ต้องมีอะไรถ่ายไว้เพื่อเป็นหลักฐานว่ามีอะไรเกินเลยหรือเปล่าใช่ไหมแจ็คนะ
ผมถามหน่อยครับ
ไม่ใช่ครับ
ทุกคนถ่ายกันได้
ไม่ใช่อันนั้นคือความคิดของผู้กอง
ไม่ได้ครับไม่ได้
ถ้าไม่ได้งั้นผมก็ไม่ได้ให้แจ็คถ่ายนะผมก็ไม่ได้ให้แจ็คถ่ายผมงั้นไม่ต้องคุยกันแล้ว
อันนั้นคือความคิดของผู้กอง ผู้กองออกบันทึกจับกุมผมผู้กองออกบันทึกจับกุมผม
ไม่
นั้นผู้กองก็บันทึกจับกุมไปเลยว่าละเมิดสิทธิ
ผู้กองครับ ออกบันทึกจับกุมผม
ต้อง ให้ว่ากันทีหลังครับผมแจ็ค
ไม่
โอ้ได้ครับผม
อันนี้ต้องบอกตามประมวลจริยธรรมนะครับ
ไป
ใช่
ผมไปว่ากันทีหลังแจ็ค
ก็บอก
ครับ
ถ้าเราคุยกันไม่รู้เรื่องอย่างนี้นะแจ็คนะ
ไม่ผมคุยกับผู้กองไม่รู้เรื่องหรอกถ้าผู้กองเป็นคนแบบนี้ผมคุยกับผู้กองไม่รู้เรื่อง
ผมร้องขอแล้วนะ
คุณมาเพื่ออะไรต้องการอะไรนี่แจ็ค
ผมต้องการความถูกต้องและโปร่งใส
อะไรที่มันไม่ถูกต้องไม่โปร่งใสแจ็คตอนนี้
ผมพูดไปผู้กองก็ไม่ฟังผม
อะไรที่ไม่ถูกต้องไม่โปร่งใสแจ็ค
เอางี้ดีกว่าถ้าผู้กองมีทัศนคติกับประชาชนแบบนี้
เป็นยังไง ไม่ใช่ผมก็พูดคุณดีๆผมก็พูดกับคุณดีๆอยู่แจ็คมีอะไรผมพูดไม่ดีแจ็ค
ผมว่าผมไม่ควรพูดกับผู้กองนะ เฮ้ย ผมพยายามสอบถามแต่ผู้กองใช้อารมณ์ใช้อคติ
ผมใช้อารมณ์อะไรคุณนะใช้อารมณ์กับผมก่อนนี่แจ็ค
อ๋อ ผู้กองเป็นคนแบบนี้ใช่ไหมเป็นคนพูดแบบนี้ใช่ไหม
ผมก็พูดอย่างนี้แจ็คมาพูดกับผมก่อน
พี่
ใช่ไหม
คุณมาจี้ผมก่อนนี่แจ็ค
ผู้กองเป็นคนอุปนิสัยแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ผมก็พูดอย่างนี้ตามที่คุณมาใช้เสียงกับผมอย่างนี้ผมก็ต้องใช้เสียงอย่างนี้กับแจ็ค
ไม่พี่แจ็ค โอเคครับ เราเดี๋ยว
แจ็คมาเปิดกับผมก่อนนะ
โอ้ยเปิดกับผมก่อนผู้กองพูดได้ไง
โอเคนะครับผมบอกแล้วนะ
เอามาคุยใช้เสียงน้ำเสียงกับผมอย่างนี้กับผมก่อน
ผมมานั่งคุยกับผู้กองแต่ผู้กองบอกว่าผมไม่มีสิทธิ์ถ่าย
ใช่ ไม่ใช่ก็คุณก็ต้องถามกันก่อนว่าคุณมาถ่ายไปเพื่ออะไร
เพื่ออะไร
เพื่ออะไรล่ะ
เพื่อความโปร่งใสและตรวจสอบได้ในการใช้อำนาจรัฐของท่าน
และโปร่งใสและตรวจสอบได้ใช่แล้วก็ตอนนี้มันมีอะไรผิดพลาดมีอะไรไม่โปร่งใสแจ็ค
ก็นี่ไงผมมานั่งสอบถามแต่ผู้กองมีอคติเวลาเจอกล้องทำไมผู้กองมีอคติ
เป็นยังไงไม่ได้มีอคติ ไม่เมื่อคุณถ่ายเราเราก็ต้องถ่ายคุณไว้เผื่อป้องกันเหมือนกันแจ็คเผื่อมีอะไรเกินเลย
ผู้กองรู้ไหมผู้กองรู้ไหม
ผมก็จะได้มีหลักฐานของผมด้วยแจ็ค
โอเค ตามนั้นอันนี้คือความเข้าใจผู้กองนะ
ใช่ครับผม
โอเค
อันนี้
คือตำรวจคนนี้นะครับ มาถ่ายผมกับหมอเหมารหัส4642 4642อันนี้นายดาบ ครับ นายดาบ ทราบชื่อรหัส4642ไหมครับ นายดาบทราบชื่อไหมครับ
ไปถามเขาสิ
นายดาบไม่ทราบใช่ไหม
ไปคุยกับเขาเลยจะคุยอ่ะ
ไม่ผม ท่านครับชื่ออะไรครับผมท่านชื่ออะไรครับ
พี่มาป่วนทำไมเนี่ยเหรอ
นั่นโอ้
พี่ไปถ่ายอยู่นู้นไปเขาจะทำงาน
นี่เขาบอกว่าผมป่วนนะผมมาสอบถามชื่อผมต้องการรู้จักชื่อท่าน
ไม่ใช่หรอกเจตนาพี่อ่ะพี่ต้องการอะไรต้องการไลค์ใช่ไหม
ต้องการอะไรนะครับ
ต้องการไลค์ใช่ไหม
ผมต้องการเผยแพร่
ไปโน่นพี่ไปถ่ายตรงนู้นตรงนี้พวกผมจะทำงาน
ก็พี่ทำงานผมเผยแพร่การทำงาน
ก็ไปถ่ายที่นู้นพี่ไปถ่ายที่นู้นอย่ามายุ่งกับพวกผม
ข้าวกินปลากันไหมกินข้าวกินปลากันยัง
เขาว่าเขาค่าก๋วยเตี๋ยวเราไม่พอเรามาถ่ายนี้เพื่อ
ไม่ใช่จะกินข้าวกินปลากันยังมีร้านขายก๋วยเตี๋ยว
ลูกผู้ชายไหมลูกผู้ชายไหม
ลูกผู้ชายไหมผู้กอง
ลูกผู้ชายลูกผู้ชาย
ลูกผู้ชายไหม ลูกผู้ชายไหม
ลูกผู้ชายจะกินก๋วยเตี๋ยวหิวข้าวไหมเดี๋ยวจะไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ฮะ ฮะ พูดอะไรเมื่อสัก
ผู้กองอย่าพูดอย่าง
ผมจะ
ครู่นี้
นี้
จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวให้ผมจะเลี้ยง
ไม่ใช่เลย
คุณหิวไหม
ไม่ใช่ไม่เงียบก่อนคุณก็รู้ คุณมาบอกว่าค่าก๋วยเตี๋ยวไม่พอใช่ไหม
ไม่ใช่คุณมีค่ากินข้าวก๋วยเตี๋ยว
ไม่ผมใจเย็น
ท่าน
ไหม
แล้ว
พูดจาอย่างนี้มันไม่ถูกนะ
เฮ้ยพูดอย่างนี้หมิ่นประมาทเลย
ผมจะพาไปเลี้ยง ผมจะไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ไม่ต้องเชิญไม่ต้องเชิญ
ไม่ต้องเชิญ
หิวเผื่อหิวข้าวเช้ากินยัง
ไม่ต้องเชิญ ไม่ต้องเชิญ
ไม่
ข้าวเช้ากินยัง
เจอกันได้เลยถ้าพูดอย่างนี้เจอกันได้เลย
กินข้าวเช้ายังป้าไป
ไม่เจอกันได้เลย
เดี๋ยวผมจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวป่ะ
ผู้กอง
ไม่ต้อง
พูดแบบแมนๆหน่อย
เผื่อหิวเผื่อหิว
ไม่
ใจ
ใจครับผมเผื่อหิว
ใจเย็นแล้วพูดอย่างนี้ไม่ใจเย็นแล้ว
ผู้ชายเปล่า
ใช่ใช่
ผู้ชายเปล่า
เป็นการดูถูกกัน
ใช่ ก็ผมบอกว่ากินข้าวหรือยังหิวไหม
เป็นการดูถูกกันก่อนที่จะพูดอย่างนี้นะ
เดี๋ยวผมจะไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวป่ะ
โอ้ยท่านอย่ามายืนข้างหลังผมอย่างนี้ดิ
ไม่ เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
คุณก็มาเหยียบเท้าผม
เป็นเจ้าหน้าที่ของลูกผม
โอ้ดู
คุณจะมาเหยียบเท้าผม
ต้องมาอยู่ด้วยกัน
ไม่พี่แจ็คไม่เกี่ยวเอา
ทำไม
อย่า
นี้ก่อน
ผมไม่คุณมาเหยียบเท้าผม
เนี่ยก่อน
โอ้
ทำไมผมยังไม่
เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
คือผมหิวผมกลัวหิวไงข้าวกินข้าวยัง
คุยอะไรเมื่อสักครู่นี้
ท่านอย่ามาพูดอย่างนี้
เดี๋ยวผมจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวไปเดี๋ยวผมจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวไป
คุยอะไร เอากูไหม
ทำไมอ่ะ
เอาอะไร
พี่อย่า
ฮะ
เอาอะไรกับกู
มึงกูพี่อย่าขึ้นมึงกู
ไม่
คุณอะไรมึงกูมารยาทยังไง
ผู้กองอย่าแสดงนิสัยอย่างนี้ได้ไหมผมขอร้อง
ไม่ได้แสดงก็ผมว่าถามว่าหิวไหมกินข้าวยัง
ใช่ไหมพี่ได้ยินใช่ไหม
คำพูดของผู้กองเนี่ย
ไม่พี่แจ๊คเดี๋ยว
เดี๋ยวจะพาไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวผมจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
พี่แจ๊คมาเนี่ยพี่แจ๊ค คุยกับพี่ได้ยินใช่ไหมว่าผู้กองพูดอะไรกับผม
พี่ใจเย็นก่อนพี่
ได้ยินไหมพี่ได้ยินไหม
ใช่ไหม
ใจเย็นๆนะครับ
พี่ได้ยินไหม
พี่ได้ยินใช่ไหม
พี่มีอะไรพี่ค่อยๆพูดพี่
พี่ได้ยินไหมเมื่อกี้ได้ยินผู้กองพูดไหม
พี่ได้ยินไหม พี่ได้ยินชัดว่าผู้กองเขาดูหมิ่นผมยังไง
พี่
กินอะไร
ไม่พี่ใจเย็นก่อนพี่
หิวไหม
ไม่ต้อง
ค่อยๆพูดค่อยๆพูดก่อนพี่
ก๋วยเตี๋ยว
ผู้กอง
ลูกผู้ชายจริงไหมแบบนี้ลูกผู้ชายจริงไหม
ไปไหมไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันไหมเดี๋ยวผมจ่ายผมเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวไปป่ะ
เอ้ยไม่ลูกผู้ชายจริงไหม
ไอ้คำพูดคำจาแบบนี้เนี่ยนะ
เผื่อหิวเผื่อหิวเผื่อหิว
ไม่พี่แจ็คเราคงจะพูดเลย
เช้าแล้วกินหรือยังหิวไหม
เขาพูดอย่างนี้พี่เขาพูดอย่างนี้
เขาว่า
เขาว่ามาหาไล่ส่วนนี่จุดมุ่งหมายอะไร
ให้พูดที่เดิมพูดให้มันถูกต้องพูดให้มันตรงๆ
ค่าก๋วยเตี๋ยวไม่พอใช่ไหม
ไม่ใช่ผมถามว่าคุณ
โอ้โห
ค่าก๋วยเตี๋ยวไม่พอใช่ไหม
มีค่าก๋วยเตี๋ยวไหมผมจะพาไปเลี้ยง
พูดอย่างนี้เลย
ผู้กองเป็นคนแบบนี้เหรอ
ผมจะพา ผมจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเผื่อหิวเช้ามายังไม่มีจะกินข้าวหรือยังมีร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมไปพาไปกิน
เดี๋ยวโทรเลยเดี๋ยว
สุดยอด
เดี๋ยวผมจะเลี้ยงเองผมเลี้ยง
ฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
เดี๋ยวผมเลี้ยงเลยเผื่อยังไม่กินข้าวเช้าเผื่อหิวนะเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวกันแถวนี้นะ
ผู้กอง จักริด
เออ
ชัยพันธ์นะ
เออ ทานข้าวกันยังล่ะ
ควรที่จะเป็นตำรวจต้นแบบแห่งปี
ผมกลัวหิว
66 นะครับ
เพื่อนตอนเช้ามา
ท่านควรที่
พูดอย่าง
เผื่อ
จะเอา
นี้นะครับพูดอย่างนี้ว่า
หิว เดี๋ยวจะพาไปกินข้าว
ถ้าก๋วยเตี๋ยวไม่พอใช่ไหมถึงมาทำแบบนี้
ไม่ใช่อย่าพูดอย่างนี้ไม่ใช่ผมไม่ได้พูดอย่างนี้
ไม่มีคน ลูกผู้ชายไหมลูกผู้ชาย
นั่น
ลูกผู้ชายแต่ผมไม่ได้พูดอย่างนี้
ไหม เอาไหม ไม่พูดอย่างนี้ยังไงถามเลย
ผมว่าคุณหิวข้าวไหมตอนเช้าคุณกินยังก๋วยเตี๋ยว
ไม่เลยนี่เนี่ยครับนี่
มีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ผมจะพาคุณไปเลี้ยง
มาพูดอีก
ผมพูดอย่างนี้
ผมเดินไปหาพี่แจ็คก่อนแล้วค่อยมาคนนี้เขาได้ยิน
น่าเห็นไหม ก็คือผมเข้าใจนะหมอว่า
นั่นผมไม่ขึ้นหรอก
ถ้าไม่มีกล้องนี่จะพูดอีกอย่างหนึ่ง
ใช่
ถ้ามีกล้องจะพูดอีกอย่างหนึ่ง
ไม่ผมพูดความจริง
อันนี้มันเป็นปกติของ
ผมพูดความจริง
คนที่
ใช่ไหม
ผู้ชายผมผู้ชายแล้วคุณมาเพื่อความปลอดภัยผมก็ถามแล้ว
ถ้าจะบอกว่า ลูกผู้ชายไหม ผมไม่แน่ใจว่าลูกผู้ชายหรือเปล่านะครับเพราะการที่ท่านสวนเคลื่อนแบบแล้วท่านมีปฏิกิริยาพูดคำพูดคำจาแบบนี้เนี่ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนั้นมาเสิร์ฟไหมเช้าเที่ยง
เฮ้ย
ผู้กอง
แล้วยังวะ
ไม่ต้องแถไม่ต้อง
เดี๋ยวเราจะพาแจ็คไปเลี้ยง
ถลอกหมดแล้วผู้กองถลอกหมดแล้วไม่ต้องมากนะครับถลอกหมดแล้วผู้กอง
ไป แจ็คไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันไปเดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
มันถลอกหมดแล้วมานั่งปฏิบัติหน้าที่นี่มา
เอาตกลงเอาไงวะคุณยังไงก็ไม่เอาแจ็ค
จะเอาไงฟอร์จูเนอร์น่ะจะเอาไง เหมาเช็คฟอร์จูเนอร์คันนั้นนี่ของใครเนี่ย
ผมเทลงแล้วนะแต่ผมไม่ชอบพูด
ไอ้ฟอร์จูเนอร์จอดบนฟุตบาทเนี่ยนะครับ ถ้าตำรวจตั้งด่านแล้วไม่รู้ว่าฟอร์จูเนอร์นี่มาจอดหน้าด่านได้ยังไงเนี่ย
ก็ได้ผมไม่
ผมว่าไม่ควรนะไม่ควรนะครับ ความผิดซึ่งหน้าแท้ๆแต่มองไม่เห็น รถมอเตอร์ไซค์ตัวเองแผ่นป้ายทะเบียนไม่ติดแต่เสือกเอามาขี่ได้ มันคืออะไร ประชาชนผิดไม่ได้แต่พวกคุณทำผิดเอง คืออะไร นี่ตำรวจไทยล่ะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านภูมิใจไหม ภูมิใจไหมครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยเฉพาะบกจรเนี่ย โดยเฉพาะผู้กองเนี่ย
ไม่
เป็นหัวหน้าชุด
พี่แจ็คพอแล้วพี่
แต่ดันมีคำพูดคำจาแบบนี้
ไม่เอาพอแล้วพี่ พอแล้วไปเดี๋ยวเราไปทำของเราเลย สแมดำใช่ไหมครับ
เดี๋ยว อันนี้คือผู้กองนะอันนี้ยืนยันนะว่าผู้กองนะ และป้ายผู้คุมด่าน
เดี๋ยวไปแสมดำเลยพี่เดี๋ยวไปแสมดำเลย
ป้ายผู้คุมด่าน
ไปแสมดำ
แล้วก็ฟอร์จูเนอร์จอด มอเตอร์ไซค์คันนี้ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน นะครับ นี่ ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแต่จอดบนฟุตบาทเอามาใช้งาน อย่าแถนะว่ารถประชาชนห้ามแถเด็ดขาด ส่วนไอ้ฟอร์จูเนอร์คันนั้น ไอ้ฟอร์จูเนอร์ที่จอดอยู่บนฟุตบาทอ่ะ มีอุปกรณ์ เกี่ยวกับตำรวจใช้งานอยู่ในรถ อย่าแถว่าไม่รู้ นะ ถ้าเป็นถึงตำรวจรถจอดอยู่หน้าด่านเจอความผิดไม่รู้ แต่มายืนดักรถประชาชนที่วิ่งผ่านถนนแล้วเรียกจับ รถของตัวเองมีความผิดชัดเจนแต่ไม่จับมันคืออะไร
ไป
โชคดีนะครับผู้กอง
เนี่ยนะ
โชคดีครับเจอกันที่แสมดำ ทั้งหมด1 2 3 4 5 6ทั้งหมด6นายนะครับทั้งหมด6นายนะ แต่หลักๆคือเราจะดำเนินการกับผู้กองจักริด
ดูไลฟ์สดแล้วไปสมัยนั้นเลย
โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่สภ.แสมดำนะ เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยให้ตำรวจที่มีกิริยาแบบนี้กับประชาชนมันจะเป็นภัยนะครับ ตามนั้นขอบคุณทุกคน
ครับปิดเลย
สวัสดีครับ